สวัสดีครับ เพิร์ธเองนะครับ วันนี้เพิร์ธได้เงินจากคุณแม่มาหนึ่งร้อยบาทนะครับ และเพิร์ธจะมาหยอดกระปุกออมสินที่เหรียญคริปโตนะครับ ผมจะมาซื้อที่เหรียญ iost นะครับ ซึ่งเงินหนึ่งร้อยบาทของเพิร์ธวันนี้ ถ้าเหรียญ iost ขึ้นไปถึงสิบบาทนะครับ เพิร์ธก็จะได้เงิน หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ มาดูวิธีการซื้อเลยนะครับ วันนี้เพิร์ธก็จะตั้งรับที่ หนึ่งจุดสี่สาม นะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ